สวัสดีครับ
ครับ แม่ถามหน่อยว่า เกี่ยวกับโควิดนะครับ เดี๋ยวเชช่วยตอบเนาะ เมื่อตรวจ ATK เจอนะครับว่าเชเนี่ย มีผลเป็นโพสต์หรือว่าเป็นบวกนะครับเชรู้สึกยังไงลูก
กลัว
กลัวเหรอ กลัวใช่ไหมวันนั้นเชน้ำตาไหลเลย ทำไมถึงน้ำตาไหล
เจ็บปวดลงปอด
เชกลัวลงปอดเหรอลูก พอจะรู้ไหมว่าทำไมเชถึงติดโควิดเพราะอะไรลูก
เกมไม่ค่อยใส่แมส
เชไม่ค่อยใส่แมส ก็เลยทำให้โควิดทำไม
เข้าสู่ร่างกาย
อ๋อเข้าสู่ร่างกายเชเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อเชรู้ว่าเป็นแล้ว บ้านเราเนี่ยเตรียมตัวยังไงมั่ง เตรียมตัวยังไงพอรู้ว่าเชเป็นพ่อแม่ทำอะไรเชทำอะไร
แยก
แยกอะไรลูก
ห้องนอนครับ
แยกห้องนอน
แยกห้องน้ำ
แยกห้องน้ำแล้วก็ทำอะไรอีก
แยกบ้านกันด้วย
แยกบ้านเอาหลังคาออก
ฮะไม่ใช่ หมายถึง แยกนอนคนละบ้าน
อ๋อแยกนอนคนละบ้าน อ่ะพอแยกนอนแล้ว นอนคนเดียวที่บ้านนะนอนคนเดียวที่บ้านอ่ะเชรู้สึกยังไง
ครับ กลัว
กลัวเลยใช่ไหมไม่เห็นเชเอาผ้ามาคลุมหัวเนี่ย ตอนที่นอนตรงนั้นแม่ไปแอบดู กลัวอะไรอ่ะ
กลัวผี
หลังจากที่รู้แล้วว่าติดแน่ๆแล้วเราต้องไปโรงพยาบาลตอนที่เชนั่งรอรถโรงพยาบาลที่พี่ฟ้ามารับอะรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้นเพราะอะไร
เพราะเชไปคนเดียว
อ๋อเลยตื่นเต้นใช่ไหมครับ พอลงรถที่โรงพยาบาล ยังตื่นเต้นอยู่ไหม ตื่นเต้นเข้าไปที่ ห้องเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วรู้สึกยังไงลูกถึงโรงพยาบาลแล้วอะ
ตื่นเต้นครับ
ยังตื่นเต้นอยู่อีก
ครับ
พอเห็นห้องเป็นไง
เงียบ
เงียบ
มีแต่คนเงียบ
ทำไมอะ
ต้องไปเขาบอกห้ามส่งเสียงดัง
อ๋อที่ป้ายเขาห้ามส่งเสียงดัง
กรุณาอย่าส่งเสียงดัง
กรุณาอย่าส่งเสียงดัง โอเค ป้ายบอกอย่าส่งเสียงดังแล้วมีคนส่งเสียงดังไหมครับ ใครลูก คนนี้ ทำไมอะ <laughs> ทำไมดัง เพราะว่า ทำอะไรถึงดัง
เล่นกัน
เล่นกัน แม่สั่งไปแล้วเนาะว่าอย่าเสียงดัง นะครับถ้าได้ไปอีก
จะไปอีกเหรอ
<laughs> อยากไปไหมล่ะ ไม่อยากใช่ไหม ไม่ล้อเล่น ถ้าเราได้ไปอยู่กับคนอื่นเนี่ย แบบเนี้ย ต้องทำไม ต้องทำไมลูก
ต้อง
เสียงดังได้ไหม ไม่ได้เนาะ โอเค มีคนส่งภาพให้แม่ดู แบบว่าเชพันหัวเลย แล้วก็มีแมสปิด เชหนาวใช่ไหม เชเป็นไร
กลัวผี
เชกลัวผี มีด้วย ที่นั่นมีเหรอ
ไม่มี
เออ แล้วเชกลัวอะไรลูก มันไม่มีหรอก ไม่มีหรอกเนาะ
ไม่มีแต่มีนะ
เออ เอ๊ะ
แต่ไม่มี
ตก ไม่มี โอเค ตกลงมีไหม
ไม่มี
เรากลัวไปเองนะลูก แล้วไปอยู่ที่นั่นน่ะ ใช้ชีวิตลำบากไหมครับ ไม่ลำบาก อดทนได้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเชประทับใจอะไรมั่ง ที่ไปอยู่10วันเนี่ย มีประทับใจไหม ไม่
ไม่มีเลย
<laughs> ไม่ลำบาก แต่อดทนได้ แต่ก็ไม่ประทับใจ ใช่ไหม
ครับ
อาหารอร่อยไหม อร่อย โอเค หมายถึงอาหารที่ไหนอร่อย ที่เขาให้ไปหรือว่าที่ของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลด้วยที่เขาให้ไปด้วย
อ๋อ อ๋อ อะไรอะมั่งอะ
ไม่รู้
กินทุกอย่าง
ครับ กินได้หมดกิน
กินได้หมด ต่อไปนี้เชจะมีการป้องกันตัวเองจากโควิดยังไงครับ
ใส่แมสครับ
ใส่แมสแล้วก็ทำอะไรอีกลูก
ล้างมือ
ล้างมือแล้วก็
เว้นระยะห่าง
โอเค สุดท้ายเชอยากจะฝากอะไรกับทุกคนครับ
ขอบคุณทุกคนที่ดูแลเชแล้วก็ให้กำลังใจเชขอบคุณครับ บาย
บ๊ายบาย
บาย